ยิ้ม
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสพาสาวเพชร
หันหน้าไปมองดี
มากิน ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
ขาประจำตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดจนลูกเฒ่าแล้ว
ลาบก้อย ขาประจำ ตั้งแต่ลูกยังบ่เกิด จนลูกเฒ่าทันแม่แล้ว <laughs> นี่คือครับแม่ค้า
เยี่ยม
ร้านเจ๊น้อยเสาสูงครับ เห็นบ่ครับเนี่ย คนเรื่องนี้เด้อ นี่ครับ ร้านเจ๊น้อยเสาสูง มีแกร็บฟู้ดด้วยนะครับนี่ มีไลน์แมนด้วย นี่ครับนี่ ผมเด้อนี่ เจ๊น้อยส้มตำเสาสูง ส้มตำไก่ย่าง ลาบก้อยต้มนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ <laughs> ฮะ เออ
เดี๋ยวมาก็เอาเงินที่เก่าเลยก็
หลากหลายครับ หลากหลาย
อันนี้เป็นเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นเด็กน้อยกินอันนี้แหละค่ะ แต่ว่าเฒ่าไปกินที่เก่า
ผู้ใดผ่านมาเบิ่งคลิปนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันนะครับเด้อ เจ๊น้อยเสาสูงอยู่ถนนเดชอุดมนะครับ ถนนเดชอุดม ติดกับ
ไปโลกหลายเจ้าหนี้ที่หน้าข่อย
ติดกับอิหยังกันเนี่ย ติดกับสำนักงานปฏิรูปที่ดิน
เจ้าหนี้สิฟ้าวมันควักหนี้เด้
เราบอกว่าเราจะลงหลายเด้อ เจ้าหนี้จะมาทวงหนี้ว่าซั่น เจ้าหนี้จะมาทวงนะครับเด้อ เรา
หลายเด้อนี่
เจ้าหนี้จะมาทวงเด้อ เราก็ขายอยู่ซ้ำ
ระเบิดวะ
เราก็ขายอยู่ซ้ำนี่แหละ
เฒ่าแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ครับ
ปีหน้าก็ได้ 600 แล้ว
แม่นี่
ปีซอยเลี้ยงละ
ไก่ย่าง ปีหน้า ปีหน้าปิดซอยเลี้ยงกันบ่ <laughs> เออ ขนมจีนก็มีนะครับ
โอ้ย ปลาฉลามมาแล้วค่ะ อุตส่าห์ว่าสิไปจับปลาฉลามซอย เป็นย่านกัด ปลาฉลามกัดสวย ก็เลยว่าไปให้ไปนำ ก็เลยไปจับมาคนเดียวค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ปลาฉลาม ปลาฉลาม ตัวไหนเนาะ ทำไมไม่อยู่ตรงนี้ไม่ได้เหรอ ข้าวเกรียบกุ้งจ้าแซ่บ ข้าวเกรียบกุ้งย่าโมค่ะ อร่อยมาก นี่เหลือสมอง
เออ ก็ดี มันก็เบิ่งแต่ละว่างก็เบิ่ง
ค่ะ แซ่บๆ เจ้าเก่าที่รักค่ะ ไม่กินไม่ได้ ที่รักคนเดิมนี่ค่ะ นี่เห็นไหมที่รักนะคะ ที่รักแซ่บนัวอยู่ทางนี้ค่ะ มือก้อย มือก้อย
หลังจากกินก้อยมาแล้วก็มาเบิ่งของฝากครับพี่น้อง
ของฝากขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะเอาหน้าตาปลาฉลามให้ดูนะคะว่าบ้านนี้กินฉลามนะคะ
พอดีหมู่กันเอามาเอาปลาฉลามมาฝาก
ฉลามฉลาม
นะครับ แต่ยังบ่ได้เฮ็ดกินครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดกิน
ก็เห็นฉลามไหมพี่น้อง
ฝากปลาฉลามมาให้ครับพร้อมเครื่องปรุงเรียบร้อยครับก็เลยให้
เขาหั่นมาแล้ว
สาวเพชรนางเอกผมกำลัง
ไม่เป็นตัวเลย
จัดการเพื่อที่เขา
โอ้ยเพิ่นย่านมัน
ช่องฟิตไว้นะครับแล้วเพิ่นฝากมาให้หมู่อีกคนหนึ่งครับ
กัดนางเพิ่นก็เลยหั่นมาให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องอุตส่าห์ว่าจะเอาให้ดู
จะได้ให้หมู่อีกคนหนึ่งนำส่งหมู่อีกคนหนึ่งครับ
ว่าฉลามมันจะเป็นหน้าตายังไงบ้านนี้กินฉลามฉลาม ฉลามจ้าขอบคุณนะคะ เขาก็ให้สวยแต่นั่งเขาให้สวยรออยู่บ้าน ฉลามมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพิ่นก็ให้ไปจับน้ำ เพิ่นย่านมันกัดนั่งเพิ่นเลยนั่งรอเฮ็ดอยู่บ้าน มีเครื่องปรุงมาด้วยนะคะ เครื่องปรุงฉลามเดี๋ยวสิแล้วตอนที่สิทำเมนูฉลามว่าจะออกมาแบบไหนจะเฮ็ดให้เบิ่งได้อีกเทื่อนึงตอนนี้ค่ะ ให้เบิ่งเนื้อฉลามให้ก่อนค่ะ มันยามมันกัดเพิ่นก็เลยเฮ็ดมาจังซี่เลยเฮ็ดเรียบร้อยเลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของนะคะขอบคุณเจ้าของฉลามค่ะขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ก็เดินทางมาตั้งไกลค่ะเดินทางมาจากศรีราชานะคะ ขอบคุณเจ้าของปลาหมึกปลาฉลามนะคะ เราจะไปหาเด้อคิดฮอดจะคิม เอาข้างนี้ก็ได้